สบายดี
สบายดี
ไปยังมาเนี่ย
ไปตลาด ไปตลาด
ไปตลาดมา
โดย
อันนี้เป็นหยังอันนี้
น้ำต้นหอม
ฮะ
น้ำต้นหอม
แม่นบอนบ่
แม่น
บอนเนาะ
โดย
แล้วนี่เป็นหยังนี่
ผักผักบง
ผักบุ้ง
โดย
อันนี้ อันนี้ก็ผักบุ้ง
ผักบง
อ๋อเอาไปขายอยู่ตลาด
โดย
คือว่าบ่บ่ขาย
บ่มีไผเอา
บ่มีไผเอา โอ้แล้วเฮ็ดจั่งใด
ไปไปซื้อกิน
ฮะ
ไปซื้อกิน
เดี๋ยวนี้ไปซุบกิน
โดย
อ๋อเอาไปขายบ่ได้ขายเอาเอากลับบ้านไปซุบกิน
โดย
แม่นเอาไปเท่านี้เอาไปหลายเด้เอาไปหลายแล้วขายบ่หมดเด้
โดย
เอาไปหลายแล้วบ่มีไปซื้อหมดเนาะเดี๋ยวนี้สิเอากลับบ้าน อ๋อ อันนี้ อันนี้แม่น้องน้องจีเนาะ
โดย
อันนี้น้องน้องแก้วตา
โดย
น้องบัดบ่มามื้อนี้เนาะ
โดย
อืมอันนี้คือ
นางต้นหัว
ชื่อหยัง
นางต้นหัวนางต้นหัว
นางต้นหอม
โดย
อโยชื่อม่วนเนาะ เฮ้ย มานั่งเพิ่นหนึ่งอ้ายที่ซื้อซอยเด้อ ก็คือพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าไปขาย รถขายเครื่องบ่ได้ขาย
ที่มัวบาลู ทุกเรียนรู้
อืม
บ้องตี
เอาเอาไว้ของไผของมัน เอาไว้พอไผของมันเด้อ เบิ่ง
กันทำบ่
เออ เฮ้ย อ้ายขอถามแหน่คันสมมุติว่าน้องไปขายมัดหนึ่งเท่าไหร่นี่
มัดพัน
มัดพันกีบ
โดย
มัดสองพันบ่ขายอ่ะ บ่ขาย <laughs>
สร้างคือเว้า
ฮะ สมมุติอ้ายสิซื้อซอยมัดสองพันนะบ่ขายอ่ะ
ขาย
ขาย <laughs> แม่พี่น้อง น้องๆเพิ่นเป้มาขายมัดพันกีบผักบุ้งงามๆผักบุ้งธรรมชาติเฮาแหละพ่อพี่น้องนี่ ผักบุ้งธรรมชาติเฮางามสุดเลยนี่ เอ้า เพิ่นขายมัดหนึ่งพันกีบพ่อพี่น้อง
ที่สมัย
แล้วอันนี้ดูบอนนี่ดู บอนนี่อันเท่าไหร่
บอกมัน พัน
บอนนี่เด้ มัดเท่าไหร่
พัน
มัดพัน โอ้พ่อแม่พี่น้อง นี่ บอน บอนหวาน ลามใส่หนังแซ่บอยู่พ่อแม่พี่น้อง อ้อใส่หนังบอน โอ้งามหลายเนาะ หวานหวานกว่าพ่อแม่พี่น้องบอนนี่นะนี่ น้องปลูกอยู่เรือนน่ะอันนี้
โดย
อยู่อยู่เรือนมีหลายอ่ะ
มี
โอ้
ด้วยยา
คือว่าแม่นปลูกน้องเพิ่นปลูกอยู่เรือนเนาะ อืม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  แล้วเอาแล้วเปมาขายแม่จักมัดก่อนน้องเปมาขายน่ะเปหลายอ่ะ
ห้ามา
ไปซอกมาได้ได้ห้ามัดนี่
โดย
ว่าน้องน้องขายได้แล้วติ
โบ
บ่ได้ขายเลย
โดย
ล่ะของน้องน้องมีจักมัด
ห้า
ห้ามัดคือกัน เปอยู่บ้านมามีแต่ห้ามัดนี่ แล้วบ่ได้ขายเลย เดี๋ยวนี้เอากลับบ้านไปแต่งกิน โอ้ โรงเรียนเสียงแล้วติโรงเรียนน่ะ
สี่
เสียงแล้ว ได้ได้ที่หยัง
วันที่มือที่ห้า
ที่ห้า อ๋อแล้วน้องเนาะ น้องเสียงเรียนแล้ว
โดย
ที่หยัง
ที่ห้า
ที่ห้าคือกัน
โดย
แล้วน้องเนาะ
ห้า ที่ห้า
โอ้ที่ห้าคือกันโอ้อันนี้เขาเขาปอยังเนี่ย
เดี๋ยวเขาบอกวันที่สองอ่ะ
เมื่ออันนี้อันนี้เขาปอยัง
วันหนึ่งวันหนึ่ง
ปหนึ่ง น้องเนาะ
ปสาม
ปสามน้องเนาะ
ปสาม
โอ้คือว่าน้องๆเพิ่นเสียงเรียนแล้วเนาะก็
วันที่สอง
เลย ไปรอเก็บผัก มาขาย
อ้าย ใครได้ที่สอง
โอ้เจ้าได้ที่สอง
โดย
โอ้เก่ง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  ตั้งใจเรียนมันเก่งเด้อ
โดย
เออ นี่พี่น้องอันนี้ก็คือถุงที่ว่าเขาเจ้าใส่ผักเป้มาเนาะ เบิ่งอยู่ถุงคือว่ามีหยังเติมบ่มีหยังเลยติ
บ่มี
เออบ่มีหยังเนาะอ้าโธ่น้องใส่เป๋ามาได้อะ
โดย
ใส่เป๋ามาขายเด้
โดย
อ่า
โดยโดย
<laughs> เดี๋ยวนี้ อ้ายอ้ายสิซื้อซอยเด้อ
โดย
เดี๋ยวนี้น้อง น้องขายมัดหนึ่งพันกีบเนาะ
โดย
มันมีจักมัดของน้องน่ะ
ห้า
ห้ามัด มัดหนึ่งพันกีบห้ามัด มีจักพัน
ห้าพัน
ห้าพัน อ่า ห้าพัน ได้ใช่น้องสิบพันบ่เอาอ่ะ
เอา
เอา <laughs> ของน้องก็ห้ามัดเนาะ
โดย
ห้ามัดก็ห้าพันเนาะ
โดย
อืมอืมอืมของน้องนู้นมีเท่าใด
สี่สี่
สี่มัด เบิ่ง เออมีบ่อนสี่มัด
ผักโขมมัด
อืมอืมอืม เอ้ย เดี๋ยวนี้แม่นอ้ายสิซื้อซอยของน้องเด้อ
โดย
แต่ว่าคันทำขายเป็นมัดมัดห้าพันเนาะก็ได้ เออมัดมัดพันกีบพ่อแม่พี่น้อง น้องๆขายก็ได้แต่ห้าพันกีบเดี๋ยวนี้แม่นอ้ายสิซื้อซอย พวกน้องเด้อ
โดย
คือพวกน้องไปขายก็ได้แต่ห้าพันกีบเนาะของน้องเนาะแล้วอ้ายสิซื้อซอยสิบพันกีบ ของน้องก็ได้แต่ห้าพันเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าขาย มัดพันกีบแม่พี่น้อง แล้วนี่บ่าวอ้วนสิซื้อซอยพวกน้องๆ สิซื้อซอยน้องๆนี่ห้ามัดนี่จะให้สิบพันกีบ ให้คนละสิบพันกีบ ซื้อซอยน้องๆเพราะว่าสิรู้สงสารน้องๆเขาเนาะ อันนี้ซื้อซอยน้อง น้องแก้วตาเนาะ ซอยน้องแก้วตาสิบพันเด้อพี่น้อง
ใจ
อ่า อันนี้แม่นน้องน้องน้องจีเนาะ
โดย
น้องจี
ใจ
สิบพัน อันนี้แม่นน้องหยังล่ะนี่
น้องต้นหอม
น้องต้นหอม เออ อันนี้ก็ซื้อซอยน้องต้นหอมสิบพันกีบแม่พี่น้อง นี่ อ่า ดีใจบ่
ดี
ที่ว่ามีผู้ช่วยซื้อ คือว่าน้องๆเป้ไปขายอยู่ตลาดถือว่าบ่ได้ขายเลยเนาะ
โดย
คันมามานี่ขนาดบ่บ่ซื้อซอยก็แสดงว่าบ่ มีไผเอาเลยเนาะก็สิได้เอาน้ำไปแต่งกินเนาะ โอ้ เมตตาสงสารหลายๆแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าพักเรียนแล้วก็ ซอกเก็บผัก เก็บ หน่ออยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนามาขายก็บ่ได้ขายพ่อแม่พี่น้อง มานี่บ่าวอ้วนก็เลยซื้อซอยน้องๆนะ ก็คือว่าเนาะนี่ อันเงินที่ว่า อ้ายซื้อนี่มันจะบ่แม่นเงินของอ้ายเด้อเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ฝากมาให้กับอ้ายนี่ให้ เป็นทุนช่วยเหลือในเบื้องต้นเนาะแล้วก็มาเห็นน้องๆ ที่ว่าเป้ ผักมาขายนี่ก็ทางอ้ายก็สงสารน้องๆแล้วก็อ้ายก็เลยเอาเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั้นซื้อ เข้าใจอะ
ขอบใจ
อืมแล้วนี่ก็จะให้ขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแหน่น้องๆ
ขอบใจอ้ายช่วยเฮาขอบใจอ้ายช่วยเฮาขอบใจขอบใจ
นบเด้ ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญ
ที่ฝากเงินไว้กับอ้ายแล้วก็ซื้อผักซอยน้องๆขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบใจที่ซื้อเงินฝากกับอ้ายขอบใจหลายๆ
เออ เอาเด้อเดี๋ยวนี้อ้ายก็สิได้แนะนำเอาผักน้องๆนี่ไปปรุงแต่งอาหารกินก่อนเด้อ นี่น้องๆก็ให้เดินทางกลับบ้านเด้อ
โดย
เอาเอาโชคดีโชคดีเดินทางกลับบ้านมื้อหน้าแล้วก็ค่อย
ใจ
เก็บผักข้างนอกมาขายตืมเด้อ
โดยขอบใจ
ดีแล้วดีแล้ว
ใจ
เก่งหลายเก่งหลายพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็กดติดตามชมกันต่อไปเนาะซึ่งว่ามื้อนี้บ่อ้วนก็ ตื่นแต่เช้ามาก็พอดีเปิด ร้านขายของเนาะก็เลยว่า แนมเห็นน้องๆนั่น เป้ผักมา ขายเนาะก็ซึ่งว่าน้องๆก็เป้มาขายก็บ่ได้ขายเนาะน้องๆก็ลุกจากตลาดมา ก็สิย่างกลับบ้าน ก็บ่อ้วนก็เลยฮ้องน้องๆเข้ามาเนาะก็เลย ซื้อช่วยน้องๆเนาะ ก็สงสารน้องๆแหล้วเนาะ ก็เพิ่นว่าซึ่งว่าครอบครัวของน้องๆก็เป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากขัดเขินเนาะ ถือว่าเป็นน้องจี้ น้องแก้วตาที่บ่าวอ้วนได้ไปสัมภาษณ์สองสามเคสแล้วเนาะ ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ถ้าหากว่าเมตตาสงสารอยากช่วยเหลือทางน้องๆเพิ่นเนาะ ก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วน บ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกๆท่านเนาะ ที่อยากบริจาคช่วยเหลือเนาะ ก็ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนในคลิปต่อไปเนาะ ก็บ่าวอ้วนก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ ก็โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ